นะคะทุกคนปอกฝรั่งนะคะ ทุกคนใส่ถุงค่ะ ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือนะคะ ปอกฝรั่งปอกฝรั่งให้เด็กๆไป ทำโรงทานกับเขาพรุ่งนี้นะคะ ทุกคน
แม่ มัน
ปอกฝรั่งนะคะ แพ็คใส่ถุงนะทุกคนเนาะ ทำโรงทานวัดอะไรนะ วัดป่าแสงอรุณ
แม่พรุ่งนี้แม่ไป
ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูก่อน นี่นะคะทุกคนพระกำลัง สวดอยู่เนาะ โรงทานนะคะ คนเยอะมากๆ เข้าไม่ค่อยถึงเนาะ เดี๋ยวจะพาดูฝนตกนะคะ ทุกคน ฝนลงฝนลง นี่ก็จะเป็นองค์ปู่เวทนะคะ ฝนตก อันนี้ก็จะเป็นกฐินสามัคคีวัดป่าแสงอรุณนะคะ เทพนิมิตเนาะ ฝนตก
หันหน้าเข้ามาที่เต็นท์เลยคณะพร จัดแถวใหม่จัดแถวใหม่จัดสี่แถว นี่เป็นจังหวะภูไทย จังหวะภูไทยนี่เป็นจังหวะที่อ่อนจอย เอาเจ๊กบกับฟอดภูไทยนะโมเป็นบ่เจ๊กบอ่ะ มีทั้งเสียงนกเสียงกา นี่คือเป็นจังหวะของภูไทย ศาลาอีกก็ได้ เพราะว่าต้นดอกไม้เงินเราก็จะขึ้นบนศาลาแล้ว มีอย่างดอกอยากให้คนเห็นความสวยความงามของตำบลศรีสมเด็จ ผมภูมิใจกับท่านนายกว่า ตำบลเล็กๆแต่เอาความดีเข้ามาสู่ตำบลได้มากมาย
ขบวนนางรำนะคะทุกคนเนาะ โอ้ยไวทยากะดีเนาะโอ้ ได้ยินมาดีค่ะ มาเมื่อนี่ล่ะ ยายผัน ไปล่ะ อันนี้ของพระนะคะเนาะ
ของพระได้นี่
นู่นนะคะทุกคน เอาใส่ให้พระได้ฉันเนาะ
คือคนที่เขาเจ้าลงทานมาคือเขามาใส่นี่ก่อน
จ้า
ถึงจะได้ทำบุญ
โอเคนะคะยายผันก็พาใส่ไปนะทุกคน
มาใส่นี่เนาะ เอาไปได้ใส่คุณลูกความพวกคน
ทุกคนที่นำข้าวมาทำโรงทานนะคะ จะเอามาตรงนี้เนาะ ให้พระได้ฉันนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปทำโรงทานนะคะ ก็น้องออนนะคะ เจ๊ออนเห็ดฟางนะคะทุกคนก็เอาน้ำมาเนาะ รวมด้วยช่วยกันนะคะ แม่ครัวทุกคนก็จะจัดเตรียม นี่แหละค่ะ เอาไว้ให้พระท่านฉันเนาะ ฉันไม่หมดก็แบ่งเป็นให้ญาติโยมได้ทานนะคะทุกคน ดูเพื่อนยายดาวนะทุกคน คุณนายเล่นะคะ คุณนายเล่ ยายเอาอย่าง
ที่ดาค่ะที่ดา เอาพาคุณก็ควักมือไปแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ ใจเย็นๆค่ะได้เบอร์ทุกคน โอ้ขายดีเลย
อาหารแจกนะคะ
อิมานิ ปัญจปัจจัย สัพพะทานัง สังฆาโหตุ อันปัจจัย ให้พระใจ ผู้ตายแล้ว ที่เหลือ ให้แด่พระสงฆ์ ข้าพเจ้าทั้งหลาย และทั้งหลาย ขอต่อไป ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อุทิศถวาย ขอพระแต่ตัว เมื่อวันนี้ ขอท่านจงบังเกิด และบังสุข แก่สรรพสิ่งทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลาย
คนเยอะมากทุกคน
มายังภันเต
ดู โรงทานนะคะ เข้าคิวกัน คนเยอะมากๆเลยค่ะ
โส
แถวยาวเลยนะ
ายะ
ครั้งแรกที่มาทุกคน คนเยอะมาก
ติสรเน นะสห ปัญจ ศีลังยาจามัง
อันนี้จะเป็นแจกข้าวมันไก่นะคะทุกคนเนาะ ก็มีน้ำทุกคนแถวยาวมาก มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันพี่น้องน้ำกาแฟนะคะเนาะ อร่อยไหมคะยายปอ
โอ้ยแซ่บหลาย
แจกเสร็จแล้วค่ะ
สวัสดีเด้อค่ะ
มาดามร้านบาจันปอทำไมขายเร็วจัง
ใส่อันเป็นนันใส่เส้นมีน่ะ
เบิร์ดล่ะ
แน่
ไปไหนน้อย
ก็ได้กินน้ำ
เจ้ามาแจกหยัง
ฮะมาน้ำน้ำเพิ่น
ว่าแม่นเอาบักสีดามา
บักสีดามีหน่อยหนึงก็เลยเอามาแจมเพิ่นจักหน่อยแหม่
เขามาแจกอันนี้ น้ำซา
อ๋อพี่โนแจกน้ำชานะคะคนสวย
เมื่อไรแล้ว
เมื่อมื้อนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวก็เมื่อละอิ๋ว มาเล่น อันนู้นน้ำก็ฟรีนะคะทุกคน หยิบได้เลยนะคะฟรีตลอดงานจ้ะ
พี่ไก่นี้เฮเอาขนมมัน
อริเท
แบบว่าขนมแห้ง
วิหาเร
กับนม
ทีเปโรเตจะคาเมตารุวรหาเรเคหวัตุ
กับน้ำแข็งเอามาลดหนึ่ง 30,000 หาป้าผู้ใดอยาก
อ่ะกินกิน
มิเข ผู้มาจะ
คือว่า
เทวาทรา
ผู้ใดอยากได้โลดแม่เอาญาติเอาข้ามือ
ทิฏฐาสัพพิเกยังมุนิ
ขายดีมาก <laughs> ฝนตก